ก็เดินทางเรียบร้อยนะครับ จะไปฝึก1เดือนพี่ภูก่อนเปิดฤดูกาลกลับมานะครับ
ครับ
สุภชัยใจเด็ดหายเจ็บแล้วนะครับ
อืม
สุพนัทเหมือนตานะครับ แล้วก็รัตนากรใหม่คามิพี่ภูจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นคิวของสุภโชคสารชาติตามบินเลย
ครับ อืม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 
ที่เขาวางไว้นะครับ แต่ว่าสุภโชค
เปิดตัวตอนนั้นไหนเปิดตัวไป
ใช่ครับแต่ว่าตอนนั้นมันติดแล้วมันมีติดโควิดนิดนึงนะ
อืม ครับ
แล้วก็พอลากยาวออกมา
อ่าฮะ
กลับไปพอสุภโชคไปคอนซาโดเรซัปโปโรมีดีลมานะครับ กลายเป็นว่าก็บีบมาเป็นรัตนากรใหม่คามิแทนนะครับ นี่เป็นอีกหนึ่งครั้งนะพี่ปูที่ในช่วงฤดูกาลที่ผ่านมาหลังจากหมดโควิดเนี่ยบุรีรัมย์ทำให้เห็นแล้วว่า เขาไม่ได้ห่วงนักเตะ
อ่าอืม
คือบุรีรัมย์ก่อนหน้านี้เนี่ย หลายคนเนี่ยพูดกับคุณเนวินซอต่ายว่าโอ้โหไม่ให้นักเตะไปไหนอะไรไปไหนสักทีสุดท้ายการพิสูจน์ตัวเองการพิสูจน์ของสโมสรเนี่ยเขาบอกว่าเมื่อถึงเวลาที่พร้อม
ครับ อืม ครับ
สโมสรพร้อมปล่อยหมดอาจจะไป pre-season จะไปซ้อมจะไปเก็บตัว
อ่า
อันนี้ถือว่าเป็นโบนัสในช่วงเวลา1เดือนของน้องๆนะพี่ปู
อ่าคืออันนี้มันอาจจะไม่มีผลกับทีมเท่าไหร่มีแต่ผลดีไม่มีผลเสียนะเพราะว่ายังไงก็ต้องกลับมาเล่นลีกในช่วง 1เดือนเนี่ยนะครับแต่ว่าใน1เดือนเนี่ยเขาจะไป
ครับ อืม ใช่ครับ
สร้างอะไรใหม่ๆให้กับตัวเองโดยเฉพาะยิ่งที่เราคุยกันบ่อยๆว่าทัศนคติ
ใช่ใช่ครับอืม
นะฮะผมว่าเรื่องของความสามารถเรื่องฟุตบอลเนี่ยมันอาจจะได้เพิ่มมาไม่มากนะ
ใช่ครับ
เพราะว่ามันเวลามันไม่ได้เยอะมากแต่ว่าอย่างน้อยๆเนี่ยการไปเปิดโลกการไปเห็นมืออาชีพเล่นการไปเห็นมืออาชีพใช้ชีวิตนะครับผมว่า
อืม ครับ
มันเป็นเรื่องที่ดีมากๆนะครับซึ่งเลสเตอร์วันนี้ก็ต้องยอมรับว่าเป็นทีมในพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่พร้อมมากนะครับผมเคย
อืม
เมื่อปีก่อนเนาะผมไปสโมสรเลสเตอร์2ปีที่แล้วนะครับ
ครับ
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยยังเป็นศูนย์ฝึกเดิมอยู่ยังเป็นแคมป์เดิมอยู่นะครับก็อยู่
อืม
ในเมืองเลสเตอร์เนี่ย
ครับ
แต่ตอนเนี้ยเขาย้ายศูนย์ไปใหม่ละไปเป็นศูนย์ฝึกไปเป็นแคมป์ที่ใหญ่ที่สุดในยุโรปนะฮะมูลค่าหลายพันล้านที่เขาสร้างขึ้นมานะครับ นักเตะของบุรีรัมย์เชื่อว่าก็คงจะได้ไปซ้อมไม่ทีมใหญ่ก็ทีมเล็กเนี่ยนะฮะแล้วเพราะว่าอะไรรู้ป่ะเพราะว่าเลสเตอร์เจ้าของเป็นคนไทยขนาดพวกเราไปเองเนี่ยโยอย่างพี่ไปเนี่ยนะครับ
ครับ อืม อานี่ไง ครับ
เขาพาเข้าไปชมทั้งหมดเลย
อืม
นักข่าวไทยคนไทยไปหรือว่านักเตะไทยเยาวชนไทยฟ็อกฮันเนี่ยเด็กฟ็อกฮันเนี่ยกินข้าวร่วมกับนักเตะชุดใหญ่พวกกับ อะไรอะดาวยิงของเขาอะเหนือใช่ป่ะ
เจมี่วาร์ดี้
เจมี่วาร์ดี้ชุดใหญ่ทั้งหมดเลยนะ
มันเป็นการสร้างแรงบันดาลใจพี่ปูใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยคือบางทีเนี่ยถ้ามันไปด้วยการตลาดเนี่ยนะครับ
ครับ ครับ
เวลาผลิตภัณฑ์กีฬาผลิตภัณฑ์สินค้าของคนไทยเนี่ยไปเป็นผู้สนับสนุนเขาก็ให้ไปเหมือนกันแต่ว่าไปก็อาจจะอยู่ในอีกแบบนึงไป
อืม
ซ้อมกับทีมเล็กทีมอะไรแต่เลสเตอร์เจ้าของเป็นคนไทยเราก็ต้องยอมรับว่า
ครับ อืม
connection แบบเนี้ยคือเขามีวัตถุประสงค์ว่าจะสร้างคนไทย ถูกไหมฮะให้ไประดับโลกเพราะฉะนั้นอะไรที่มันเป็นโอกาสแล้วเขาสามารถทำให้ได้เนี่ยผมเชื่อว่าเด็กเหล่านี้3คนเนี่ยนะครับทั้ง
อืมครับ ครับ
สุภชัยทั้งรัตนากรทั้งสุพนัทเนี่ยจะได้มีโอกาส
อืม
ซ้อมกับทีมชุดใหญ่ได้ใช้ชีวิตได้เห็นชีวิตของทีมชุดใหญ่จริงๆอันนี้ผมว่าได้แน่ๆเพราะว่าเรารู้แล้วว่าเลสเตอร์ให้ความสำคัญกับคนไทยจริงๆ
ครับ ใช่ครับ คือเรื่องฝีเท้าเนี่ยมันคงไม่พัฒนาพรวดพราดหรอกในช่วงเวลา1 เดือน
ใช่ใช่
แต่ผมว่ามุมมองทัศนคติการเล่นฟุตบอลในสนาม
อืม
อันนี้จะเปลี่ยนไป
ใช่
นะครับ
อืม
ไม่ได้มากก็ได้น้อย อันนี้อยู่ที่น้องๆ3คนแล้วล่ะ
อืม ครับอาจจะไปซ้อมกับกันอย่างคุณซุปเปอร์เอ็มบอกนะครับ
ครับ
กันเนี่ยตอนนี้เล่นอยู่ในทีมU23เขาหรือเปล่านะครับใช่ป่ะแต่ชุดเนี้ยเอาถามว่าก็มีรัตนากรที่เกิน23ใช่ไหม
อืม ใช่
สุพนัท
มีสุภชัย
สุภชัย
ใช่ครับ
นะฮะก็อาจจะเป็นทีมนั้นหรือว่าผมว่ามันคงจะมีจังหวะที่ได้ไปซ้อมกับทีมใหญ่บ้างนะฮะสักครั้งสองครั้งผมไม่แน่ใจนะครับหรือว่าจะอยู่ยังไงเดี๋ยวเรารอดู
ครับ อืม
มีข่าวออกมาจากเลสเตอร์ยังไงนะครับแต่ว่าผมว่ามันยอดเยี่ยมมากแหละนะครับในทุกๆโอกาสที่เราได้ไป อยู่ที่นั่นนะครับไม่ว่าจะนานแค่ไหนก็ตามนะครับแต่อันนี้ประมาณเดือนหนึ่งก็กลับมาคงจะได้เห็นอะไรพอสมควรนะ
อืม ครับ ใช่ครับก็นี่เป็นอีกหนึ่งครั้งนะพี่ปูถ้าใครได้ติดตาม ทางเลสเตอร์พี่ปู
อืม
จำได้ไหมว่าดีลใหญ่ที่เลสเตอร์พยายามผลักดันนักเตะทีมชาติทุกคน
ครับ
กวินธรรมสัจจานันท์นี่เป็นหนึ่งดีลที่มันคล้ายๆกับแบบนี้แหละแต่ว่ากวินเนี่ยเอาไปฝากที่
ครับ
OH Leuven ก่อนอะไรประมาณนี้แหละ
อืมอืมอืม ครับ
ซึ่งครั้งหนึ่งถ้า3คนถ้าเกิดผลงานดีอะไรแต่ว่าพอไปอยู่ในพรีเมียร์เนี่ย
อืม
มันยากที่พวก ในเรื่องของ เวลาการทำงานหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยพี่ปูมันอันนั้นมันเหนื่อยไปหน่อย
ครับ อ่าฮะ อ่าฮะ ถ้าชอบคอนเทนต์ของเรานะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับใน Facebook และกด Subscribe นะครับรวมถึงกดกระดิ่งด้วยนะครับเวลาที่เรามีคอนเทนต์ดีๆก็จะได้ร่วมติดตามกันสำหรับ Sport108 นะครับ